สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้มีกล่องมาส่งนะคะ วันนี้มากล่องเดียวนะ เนี่ยค่ะ จากคุณย่านะคะ คุณย่าท่านส่งมากล่องหนึ่งนะคะ วันนี้เก็บตกอีกแล้วนะคะ เก็บตกอีกแล้วอีกหนึ่งกล่องนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะ กล่องนี้จะเป็นอะไรนะคะ ในกล่องนี้จะเป็นอะไรและจะมีอะไรในนี้นะคะ มาลุ้นกันนะคะ นะคะแม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณคุณย่ามากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ คุณย่า นกน้อยเฝ้าละ มาเรามาแกะกล่องกันนะคะ แกะกล่อง กล่องนี้ทำไมต้องให้พี่เคนมาแกะรอดูนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ พี่เคนก็ทำบ้านแมวก็จะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ต้องเอาให้เสร็จนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้สมาชิกใหม่เราจะเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้บ้านแมวต้องเสร็จแล้ว มาดูกัน ข้าวเหนียวข้าวปั้นเด็กแฝดนะคะ นี่ค่ะคุณย่าเด็กแฝดของคุณย่าหลานแฝด นี่ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวข้าวปั้นไม่เข้ามา มาแต่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสงสัย คุณย่าแพ็คดีมาก คุณย่าแพ็คกล่องอีกชั้นหนึ่งนะเนี่ย อีกชั้นหนึ่ง ของทุกอย่างในบ้านนี้ อันไหนที่ไม่ได้ก็พี่เคนอย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าไม่มีหลานคอยช่วยนี่ก็แย่เหมือนกันนะคะ พี่เคนนี่จะเป็นหลานนะคะ เป็นหลาน เป็นอะไรเอ่ย ดูซิ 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 อันนี้เป็นลองแกะดูว่าเป็นอะไร อันนี้เป็นพรมไว้ปูพื้นนะคะ พรมนะคะ คุณย่าให้พรมมาปูพื้นนะคะ โอ้โห สีสวยงามมากเลยค่ะ คุณย่า เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้น้ำผึ้ง <laughs> ของตกหล่น น้ำผึ้งมาอีกขวดหนึ่ง อันนี้อะไรอะ อะไรพี่เคน
ยายัง
อ๋อ อันนี้กิ๊บหนีบผ้า อันนี้กิ๊บหนีบผ้า อันนี้ปลาอินทรี <laughs> ปลาอินทรีอีกตัวหนึ่งเลยคุณย่านะโอ้ย ท่าน ห่วงมากเลยนะคะ มีกล่องข้างใน นี่ค่ะ <laughs> FC ไม่ต้องลุ้นกันละทีวีนะคะ ทีวี24นิ้วนะคะเพราะว่าเอามาไว้ที่ครัวนะคะไม่ต้องเครื่องใหญ่นะคะ เอามาไว้ที่ครัว ไว้ให้เด็กๆได้ดูนะคะคุณย่าบอกว่าเปิดให้หลานๆคุณย่าได้ดูกันนะคะลองดูถ้าดูดีคุณย่า จะมีมาอีกนะคะมีมาอีกและใหญ่กว่าเดิมนะคะ <laughs> อันนี้เครื่องแรก เอามาเท่านี้ก่อนนะคะ ข้าวตังก็ลุ้นกับพี่เคนใหญ่เลยน้ำข้าว ข้าวตังน้ำข้าวก็ลุ้นกัน
แพ็คดีมากเลยนะคะ น้องๆก็ลุ้นกับพี่เคนใหญ่เลย
มาแล้วเสร็จแล้ว นี่ทีวีนะคะ เดี๋ยวให้พี่เคนติดจะติดตรงนี้นะคะ จะติดไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวจะติดเสร็จก็ดูกันอีกทีนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะติดผนังนะคะ ทีวีนี่เขาไม่มีติดด้านหลังนะคะไม่มีติดด้านหลัง พี่เคนกำลังหาวิธีติดด้านหลังอยู่นะคะว่าต้องติดผนังยังไงนะคะกำลังหาวิธีอยู่นะคะเพราะว่าเขาไม่มีอุปกรณ์มาให้นะคะมีแต่อุปกรณ์ตั้งเฉยๆนะคะอุปกรณ์ติดด้านหลังไม่มีกำลังหาวิธีนะคะ อันนี้คุณย่าส่งมา เป็นที่หนีบผ้าดูลายมือคุณย่า <laughs> คุณย่าท่าน เขียนได้อย่างนี้เก่งมากเลยนะคะเพราะว่าท่านเขียนหนังสือไทยเราไม่ค่อยเก่งนะคะเพราะว่า ท่านไปอยู่ออสเตรเลียตั้งแต่อายุ9 ขวบนะคะแล้วก็อยู่จนโตจนแต่งงานเลยนะคะ ท่านเขียนได้อย่างนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะคุณย่าเขียนได้เก่งมากเลยนะคะ ท่านไปอยู่ที่นั่นตั้งแต่อายุ9 ขวบเนี่ย ท่านก็จะไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยนะคะแล้วก็เลยทำให้พูดภาษาไทยนี่แทบจะไม่ได้เลยนะคะตอนที่ท่านอยู่ที่นั่นนะคะ ก็จนท่าน แต่งงานนะคะแต่งงานกับคุณปู่คุณปู่นี่จะเป็นเครือญาติกับคุณย่านะคะก็เลยได้รู้จักกันก็ได้แต่งงานกันคุณย่าท่านถึงได้ พูดภาษาไทยได้นะคะ แต่ว่าท่านก็พูดได้ไม่ค่อยคล่องมากนะคะ ก็ได้ ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ ท่านก็เก่งมากๆแหละ ท่านคุณย่าจะถูกฝึกมาเยอะนะคะ ทางเชียงใหม่ก็ฝึกให้พูดภาษาเชียงใหม่ทางเหนือนะคะ พอท่านมาอยู่อุบลก็ทางอุบลก็ฝึกท่านพูดภาษาอีสานนะคะ ท่านก็เลยพูดได้หลายภาษาเลยนะคะ ก็ถือว่าท่านก็ถือว่าเก่งพอสมควรเลยนะคะ ที่พูดได้ถึงจะว่าไม่ชัดเจนมาก แต่ก็ถือว่าพูดได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ คุณย่าท่านน่ารักน่ารักมากๆเลย ไม่ว่าเวลาแม่เกียงคุยกับคุณย่าเนี่ยแต่หัวเราะกันตลอดเลยนะคะ หัวเราะขำขันกันตลอด ทั้งคุณย่ากับแม่นาก็เหมือนกันแม่เกียงคุยกับแม่นาเนี่ยก็หัวเราะกันตลอดเลยนะคะ ภรรยาคุณหมอก็เหมือนกันเวลาคุยกันนี่ก็หัวเราะกันนะคะ แบบแต่ละท่านนี่ไม่ถือตัวเลยนะคะ แต่ละท่านน่ารักมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็รอลุ้นดูทีวีกันนะคะ คุณย่าเนี่ยซื้อทีวีมาเนี่ยเพื่อให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ คุณย่าบอกว่าอยากให้เด็กๆไม่เหงา ได้มีทีวีไว้ดูการ์ตูนดูอะไรสารคดีอะไรพวกนี้นะคะ คุณย่าท่านอยากให้เด็กๆได้ดูกัน พี่เคนก็กำลังจะไปหาอุปกรณ์ที่จะมาทำด้านหลังของทีวีนะคะ ว่าจะติดตั้งกันยังไงแบบไหนนะคะ ก็พี่เคนก็ ดูนะคะว่าพี่เคนจะเอาแบบไหนวิธีไหนนะคะ ทางร้านเขาไม่ส่ง ที่ติดด้านหลังมาให้ไง คุณย่าสั่งเอานะคะ คุณย่าไม่ได้ไปซื้อเอง คุณย่าสั่งมา แล้วทำให้ได้ของมาแบบไม่ครบเท่าไหร่อะนะคะ ข้าวสุกก็นอนเฝ้าพี่เคน <laughs> ดูพี่เคนว่าพี่เคนจะทำยังไง เร็วๆหน่อยพี่เคนพวกหนูจะดูทีวีกันแล้วพี่เคน ดูฝีมือพี่เคนนะคะ พี่เคนจะใช้ <laughs> นี่ติดด้านหลัง ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ข้าวสวยก็มาเฝ้าดูนะคะ ปกติข้าวสวยเนี่ยจะไม่ดูอะไรของใครนะ จะกลัวไปหมดนะ แต่เนี่ยมาเฝ้าพี่เคนดูนะ ทั้งข้าวสวยทั้งข้าวสุกดูกัน มารอกันว่าพี่ไหนพี่เคนจะเสร็จเนาะ พี่เคนทำอะไรเนาะ คงงั้นละมั้ง <laughs> เฮ้ยข้าวสวยน่ารักมากเลยนะคะ มานั่งลุ้นนะคะ เอาไว้เบื้องโน้น ตรงโน้น ตรงข้าวตังอยู่
ที่ไม่เปิดใช่ไหม
อ้าวเขย่าดูเขย่าดู เขย่า <laughs> ไม่หล่นเคนบอกไม่หล่นยังไงก็ไม่หล่น ไม่มีทางหล่น ให้หล่นนะโอเคดีมากใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้นะคะ <laughs> ไม่หล่นนะคะเคนบอกยังไงก็ไม่หล่นนะคะ เรียบร้อยอ่ะเปิดคราวนี้ กำลังไล่ดูนะคะช่างเรา <laughs> ช่างเราตาไม่ดีต้องส่องใกล้ๆ ตาช่างไม่ดี
เนี่ยค่ะน้ำพริกกุ้งเสียบทะเลไทยมาจากภูเก็ตเลยนะคะ
ดูได้แล้วนะคะดูได้แล้ว
น่าทานมากๆเลยนะคะ
พี่เคน ทำช่องด้วยนะคะ
กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะคะน่าทานมากๆเลย
YouTube ของแม่เกียงเองนะคะ อยู่ในทีวีนะคะ
พี่เกณฑ์ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลย สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน มาดูพลังรักของข้าวใหม่นะคะ พลังรักของข้าวใหม่เนี่ย ทำ
อ๋อจะขึ้นอัตโนมัติเลย
เอาพ่อบ่รู้ว่าเอาบอก
อ๋อขึ้นเลยโอเค
ช่องไอ้สอง
Gigi coming!
ทำไมตาเป็นแบบนั้นน่ะลูกดูการ์ตูนน่ะ <laughs> อุ้ยทำไมตาเป็นแบบนั้นน่ะดูทีวีอ่ะ ฮะ
Haha!
กะลำ
I found you!
กะลำ ทำไมตาเป็นแบบนั้นดูทีวีอุ้ยเขาตีตั๋วสูงเลยนะคะดูทีวีหนุนตีตั๋วสูงเลย
Doing it on purpose.
โชกุนพากันตีตั๋วสูงเลย
Gigi, anything wrong?
ดูทีวีนะคะ
I found a baby dinosaur. Mommy! I want my mommy! Who is your mother?
<laughs> กราบขอบพระคุณคุณย่ามากๆเลยนะคะมีทีวีเด็กๆดูนะคะ
My just she had feathers on the back with a long tail.
ขอบพระคุณค่ะ
The forest is so big. Where can we find Mama Ankylosaurus? Mama Ankylosaurus lost her baby. She must be worried.
Let's go. Take you to find your mommy.
กะลำตกใจอะไรขนาดนั้นลูกดูทีวีอะไม่เคยเห็นอะ ไม่เคยเห็นทีวีอะ ฮะ ตกใจอะไรขนาดนั้นลูกอุ้ยไม่เคยเห็นทีวีนะคะนี่เขาตีตั๋วจาก นี่โน่นเลยนั่นทีวีนะ
I have an idea to find Papa Apatosaurus.
คะ เนี่ย
What is it? Apatosaurus like fruit and vegetables. They move and snout and tongue. So they will also be called Brontosaurus.
นั่งดูทีวี
Brontosaurus. When we put our ears to the ground, can hear better. So we just keep an eye on the ground and listen to the direction of Apatosaurus movement.